ผู้สื่อข่าวรับแจ้งว่ามีชาวบ้านรายหนึ่งพบปลาไหลเผือกและเต่าลักษณะสีทองเหลืองอร่ามทั้งตัวก่อนที่จะตัดสินใจนำมาถวายกับวัดช่วยเลี้ยงดูแลเบื้องต้น จึงเดินทางไปตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้งที่วัดจันนิมิตรตำบลบ้านตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พบชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่ทราบข่าวว่ามีปลาไหลเผือกและเต่าสีทองพากันเดินทางมาพิสูจน์อย่างไม่ขาดสายซึ่งชาวบ้านบางรายนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปและส่งต่อทางโซเชียลกันอย่างคึกคักบางรายก็นำโทรศัพท์มือถือส่องหาเลขเด็ดหวังนำไปเสี่ยงโชคโดยชาวบ้านส่วนใหญ่พากันบอกว่าไม่เคยพบเห็นปลาไหลเผือกและเต่าสีทองซึ่งมีสีสันที่สวยงามมากเช่นนี้มาก่อนเช่นเดียวกับนางแร่กันทมาอายุ 80 ปีหรือยายแร่อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 95 หมู่ 2 ตำบลบ้านตกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่ามีปลาไหลเผือกกับเต่าสีทองก็ได้ชักชวนเพื่อนบ้านพร้อมแต่งขันห้านำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาตามความศรัทธาเนื่องจากเชื่อกันว่าปลาไหลเผือกและเต่าสีทองทั้งสองตัวนี้นับเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากในยุคปัจจุบันและจะนำโชคลาภมาให้แก่ผู้ที่พบเห็นจึงพากันอธิษฐานขอพรพร้อมนำแป้งฝุ่นโรยเบาๆที่กระดองเต่าจนทั่วจนมองเห็นลวดลายเป็นลักษณะคล้ายตัวเลข 23 45 และ 278 เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันต่อไปจากการสอบถามพระอาจารย์ออสจันทวโนเจ้าวาดวัดจันนิมิตรกล่าวว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านรายหนึ่งนำรถไปเกี่ยวข้าวที่ท้องทุ่งนาขณะที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นั้นก็พบกับปลาไหลและเต่าอยู่ในแหล่งน้ำกลางนาซึ่งกำลังแห้งขอดตอนแรกไม่ได้คิดอะไรจึงนำไปล้างน้ำทำความสะอาดกลับพบว่าเป็นปลาไหลเผือกตลอดทั้งลำตัววัดขนาดความยาวได้ราว 30 เซนติเมตรส่วนเต่านั้นมีลักษณะสีทองเหลืองอร่ามทั้งส่วนหัวส่วนขาและส่วนหางวัดขนาดความยาวจากหัวถึงหางได้ราว 30 เซนติเมตรก่อนที่ชาวบ้านจะทราบข่าวพากันเดินทางมาพิสูจน์กันตลอดทั้งวันซึ่งเบื้องต้นทางวัดจันนิมิตรจะช่วยดูแลรักษาอาการบาดเจ็บรอจนกว่าปลาไหลเผือกและเต่าสีทองจะแข็งแรงดีก็จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตามเดิมต่อไป